ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าสมาคิด ไม่น่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อติ๊กคุณแม่
อ้อ
อ้อแล้วก็
อ้อค่ะ
น้องร้อยแก้ว
น้องร้อยแก้วนะคะแนะนำตัวเองหน่อยดีไหมคะ
<laughs> หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อร้อยแก้วค่ะ
ชื่อร้อยแก้ว
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เก้าค่ะ
วันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่ได้มาเจอครอบครัวที่เลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงจริงๆนะคะ ลูกเป็นได้ทุกอย่างที่เขาอยากจะเป็นนะคะพี่ที่ดูแลเรื่องของการศึกษาแล้วก็ เห็นนะคะเรื่องของการศึกษาของประเทศเราเนี่ยมันเปลี่ยนผ่านมาหลายยุคหลายสมัยมากนะคะวิชาการไม่ได้สำคัญเท่ากับวิชาชีวิตก็เป็นมุมมองของพี่แจ๊คนะคะที่ที่เป็นมุมมองที่ทำเรื่องยี่สิบปี
คือคือทั้งอ้อกับติ๊กอะค่ะคือเห็นด้วยกับพี่แจ๊คในแง่ที่ว่าโรงเรียนชีวิตเนี่ยมันสำคัญ มันก็เลยเหมือนว่าเป็นเป็นโจทย์ มันเป็นแนวทางหลักของเราที่ว่าเราต้องการให้ร้อยแก้วเขามีประสบการณ์ ที่เยอะ
ใช่
ซึ่งเขาก็เป็นเด็กที่ชอบประสบการณ์ที่เยอะจริงๆ การมาทำสแกนลายนิ้วมือเรากำหนดทิศทางได้จากตัวตนของเขาว่าจะเป็นยังไงค่ะแล้วคือพอพอผลมันออกมาเนี่ยเรามองลูกเราเนี่ยมาทางสมองซีกขวาแต่เราไม่ได้ชัดเจนเราไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าสมองซีกขวานะแต่พอผลออกมาเนี่ยเออใช่มันคือทางด้านสมองซีกขวานั่นแหละมันคือศิลปะมันคือจินตนาการค่ะ ก็รู้สึกว่าเออมันก็ใช่แล้วก็เราเราก็ชอบผลที่ที่มันออกมาเนี่ยค่ะคือเราเห็นจุดเด่น ในตัวเขาเฮ้ยมันมันใช่อะไรเงี้ยจุดด้อยเนี่ยมันก็เห็นให้เราแบบด้วยความที่เราใกล้ชิดลูกมากเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่าเออมันใช่แล้วเราเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยอนาคตอะลูกเราจะเป็นอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ ผลมันก็ออกมาให้เห็นเลยว่ามีประมาณยี่สิบกว่าอันดับที่เป็นอาชีพที่ลูกเราทำได้แล้วมันจะมีสิบอันดับอาชีพอย่างเงี้ยค่ะที่ลูกเราน่าจะทำได้ในอนาคตซึ่ง เราก็รู้สึกเอ้ยมันมันมันเป็นทิศทางที่เราก็เห็นในตัวเขาอะแต่ว่าถ้าไม่ได้เห็นผลเนี่ยบางทีเราก็อาจจะมองภาพมันไม่ได้ชัดเจนนะคะมันภาพกว้าง
ไม่เราอาจจะทำเราอาจจะให้เขาเป็นไปในกระแสที่ทุกวันนี้เป็นเช่นวันนี้อยากจะเห็นว่าสมัยก่อนทุกคนอยากจะบอกเห็นลูกรับราชการ เป็นครูเป็นหมอเป็นอะไรก็ตามถ้าเราเอาตรงนั้นมายึดแล้วก็ปฏิบัติกันมาต่อๆเหมือนรุ่นเราขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยโดยที่เราไม่ได้มี guideline ทางลายนิ้วมือแล้วก็ผลวิเคราะห์แบบเนี้ยมาบอกว่าลูกเราจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เหมาะจะเป็นหมอนะ เขาเหมาะจะเป็น artist นะเขาอาจจะเป็นสถาปัตย์วิศวะอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้เราเห็นภาพมันได้ชัดเจนมากกว่าความฝันที่เราอยากให้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็อย่างที่พี่บุตรบอกว่าโรงเรียนชีวิตก็ดีหรือว่าโรงเรียนที่เราไปเรียนก็ดีเนี่ยสิ่งที่เราต้องการให้ลูกได้ก็คือให้เขาเรียนที่ไหนก็ได้แต่ว่าเขาต้องประสบความสำเร็จในชีวิตอ่า
แล้วมีความสุขด้วยเนาะ
อ่าต้องมีความสุขนะสิ่งอันใดต้องมีความสุขนะมันตอกย้ำความรู้สึกเราว่าเฮ้ยมันใช่นะ
ว่าไม่ใช่มันใช่แล้วเราจะได้สนับสนุนเขาไปได้แบบเต็มที่นะคะ
ไม่ลังเลแล้วก็ไม่หลงทางตอนนั้น
เราเคยบอกเพื่อนเราว่าอะไรคือบางคนเนี่ยเวลาน้อย บางคนเนี่ยเขาอาจจะมีเวลาน้อยอาจจะยุ่งหรือว่าเวลาที่เขาจะมานั่งโฟกัสลูกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เท่าเราอะค่ะ แต่ผลวิเคราะห์เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยพัฒนาจุดด้อยอะแล้วก็ balance ความคิดได้เร็วขึ้นตรงนี้ดีมากอย่างเช่นร้อยแก้วเนี่ย ทุกวันนี้คนมองว่าเขาเป็นเด็กที่กล้าแสดงออก แต่อ้อเนี่ยเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอะไม่ใช่เป็นเด็กไม่ใช่เด็กแค่นี้
ก็เป็นเด็กขี้อายคนหนึ่ง
ซึ่งซึ่งผลออกมาว่าเขาอะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่ว่ามันถูกพัฒนาไงคะเด็กทุกคนก็ยังพัฒนาได้อ้อไม่ได้ต้องการให้เขาแบบเด่นดังเป็นที่หนึ่งเสมอ แต่อ้อแค่ต้องการให้เขาเมื่อโอกาสมาถึงอะเขาหยิบมันได้ทันแค่นี้เองอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องการเติมมาแค่นั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กที่เขาแบบขาดตรงนี้เหมือนกันเนี่ยแล้วพ่อแม่เขารู้ทันเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีเวลาโฟกัสเหมือนกัน แต่ถ้าเขาเห็นจากผลเนี่ยค่ะมันมันพัฒนาได้เขามีมือมาก
ถือว่าดีนะคะที่ แล้วก็เป็นโชคดีของร้อยแก้วนะคะอยากจะบอกว่าเป็นความโชคดีของโจเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ให้กับเขาเนี่ยหลายๆครอบครัวเนี่ยมุ่งเน้นไปเรื่องของการทำมาหากิน
อืม
หลายๆครอบครัวมองเรื่องอื่นเป็นเรื่องสำคัญแต่ครอบครัวนี้มองเรื่องของเวลาที่ให้กับลูกเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลย ในสิ่งที่คุณแม่บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าลูกเราเป็นอะไร เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัด เราก็เลยต้องมีเครื่องมือมีตัวช่วยมาทำให้ภาพมันชัดขึ้นกลายเป็นตัวช่วยหนึ่งในชีวิตของเราก็จะสามารถเอาตรงนี้มาใช้ในการไกด์ดูแลลูกเพราะเวลาทุกคนมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะ
เราเราก็คือทุกครั้งฟังเขาก็อย่างวันที่เขาตีกลองใช่ไหมคะแต่วันที่เขาพาไปสมัครเรียนเนี่ยเราไปสมัครเรียนเปียโน
อืม
เราจะไปเรียนเปียโนกันแต่พอเขาไปถึงเขาบอกชอบกลองอยากตีกลอง
เราก็เราก็ไม่ขวางนะ
โอเคได้ไปลองเทคดูค่ะมันก็กลายเป็นกลองมาเลย เราอยากกีฬาอย่างหนึ่งดนตรีอย่างหนึ่งให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียนเปียโน ก็ ก็อย่างที่บอกครับ ก็มาสอดคล้องกับตัวนี้ว่า ถ้าเรามีไอ้ตัวนี้มาเป็นไกด์ให้เราได้เห็นเนาะ คำว่าดนตรีในที่นี้มันไม่ได้บอกหรอกว่ามันกลองกีตาร์หรือว่าเปียโน เราก็ไปทำดนตรี แต่ว่าดนตรีมันก็ยังมีตัวเลือกให้เขาเลือกอีก เราก็อย่างที่บอกอีกครับ เราก็ไม่ ไม่ขวางเขา เราต้องให้เขาลอง ลองแล้วมันดี ก็คือชอบก็ไปต่อ ไม่ดีเราก็ยังเปลี่ยนทาง
อย่างอย่างอันนี้ขนาดแบบเป็นดนตรีเนาะ
ยังมีความละเอียดนะคะ
แต่ผลวิเคราะห์ออกมาเลยว่าเป็นดนตรีที่เป็นจังหวะแล้วแบบเออก็ลูกเราชอบตีกลองไงมันก็เหมือนสอดคล้องกันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นคืออ้อก็เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนนะคะอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราเราอยากเห็นอนาคตที่ดีของลูกอะค่ะทีนี้ถ้าวันนี้เราแบบ
ยังมีความ เออ
เราอยากเราอาจจะเห็นภาพกว้างๆค่ะแล้วเราอยากจะเห็นภาพของลูกที่ชัดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการมาทำสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมาทำให้ศักยภาพของลูกเนี่ยเห็นชัดแล้วก็เราก็เหมือนว่าเห็นทิศทางอะค่ะเห็นทิศทางในการที่เราจะปลูกฝังลูกสนับสนุนผลักดันลูกไปในทิศทางที่มันแบบชัดเจนแล้วก็ ถูกต้องมากขึ้นนะคะ มันก็ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งงบประมาณในการเลี้ยงลูกด้วย โดยเฉพาะแบบบางทีลูกอะอาจจะไม่ได้ชอบอะไรเลย
ยิ้มอะไร
ในความไม่ชอบอะไรเลยอะแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีศักยภาพเลยอะค่ะ เราจะได้ดึงออกมาได้ถูก แล้วในกรณีที่เป็นเด็กแบบร้อยแก้วคือ active ชอบไปซะทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้โฟกัสได้ว่าเราจะส่งเสริมเข้าไปยังไงให้มันดีที่สุดอะค่ะ ยิ่งถ้าเป็นพ่อแม่ยุคนี้ค่ะ ที่อาจจะเวลาน้อย แล้วก็อาจจะต้องทำงานและทำให้มีเวลาน้อย หรือจำกัดในด้านงบประมาณทั้งหมดก็จะเหมือนกันการลงทุนกับ
คือเวลาเขามีเวลาน้อยเนี่ยหมายความว่าเขาไม่ได้อยู่กับลูกได้ตลอดเวลาเขาอาจจะได้ไม่เห็นศักยภาพบางอย่างของลูกหรือว่าเห็นแล้วก็ไม่ได้มาสนใจนะไอ้ตัวนี้มันจะทำให้เขากลับมาได้เห็นทุกหลืบ
งานวิจัย ใช่ ใช่
ใช่ไหมทุกเวลาในของของของตัวลูกเราเอง
ใช่หรือ
แล้วก็เอาไปพัฒนาได้ทันอย่างของปิ๊กเองอย่างของผมเองผมมองว่า สิ่งอื่นที่เราเสียไปได้ทุกอย่างครับมันมันมันหาได้หมดแต่ไอ้ที่มันเสียไปแล้วมันถอยหลังกลับไปไม่ได้มันคือเวลา
อืม
ซึ่งหลายๆอย่างอย่างอย่างของผมได้ได้ทำ report เกี่ยวกับการสแกนลายนิ้วมือด้วยผมได้รู้อย่างหนึ่งเลยว่า ถ้าเวลาเนี้ยผมได้เห็นก่อนว่าผมมีความสามารถทางด้านเนี้ย ผมย้อนเวลากลับไปผมอาจจะไม่ได้เรียนในสิ่งที่ผมเรียนมาก็ได้ มันเห็นใน report ที่ออกมาแล้วเฮ้ยแบบเมื่อกี้ผมก็ตกใจอย่างนะว่าทำไมเขาได้เห็นในสิ่งที่เรารู้สึกว่าลึกๆแล้วเนี่ย เราอยากเรียนแบบนั้น
อ่า
ชอบสิ่งนั้น
เราอยากเรียนเออเราชอบสิ่งนั้นคือผมเรียนจบมาทางด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยว แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยพอผมได้ใช้ชีวิตครอบครัวได้มีลูกได้มีอะไรหลายๆอย่างขึ้นมา ตัวหนึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากได้ได้ได้เป็นเหมือนทางพี่แจ็คหรือว่าพี่บุตรที่ได้สัมภาษณ์เนี่ยนะผมอยากจะลองเรียนจิตวิทยานะ ซึ่งพอเปิด report ขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในอันดับต้นๆเลยว่าผมอ่ะควรเรียนจิตวิทยา
อืม
คือในเวลาเนี้ยนะที่ผมอยากจะบอกบอกกับคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ได้ฟังอยู่นะ เราเองเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วตอนเนี้ยผมอยากจะเรียนปริญญาเพิ่มเป็นวิชาที่ผมอยากจะเรียนน่ะแต่เวลาเนี้ยมันไม่ใช่เวลาที่ผมมานั่งโฟกัสในส่วนของผมละผมควรโฟกัสในส่วนของเขาเพราะฉะนั้นถ้าวันเนี้ยมันมีตัวเนี้ยเป็นไกด์ให้คุณได้เห็นภาพนะคุณจะไม่เสียเวลาหรือว่าเสียโอกาสทางการศึกษาที่คุณชอบ อ่าหลายคนผมเห็นนะเรียนเรียนปริญญาได้ปีหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยไม่ชอบแล้ว
อืม
ฉันอยากจะไปเรียนสาขาอื่นพอเรียนไปได้สาขาอื่นบอกเฮ้ยฉันไม่ชอบแล้วเมื่อไหร่อะฮะที่คุณจะรู้สึกว่าคุณชอบ
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวบอกได้ว่าตั้งแต่ป สี่เนาะ ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยมันจะเน้นย้ำไปเรื่อยๆว่ามันตรงไหมตรงไหมไปเรื่อยๆอีกเรื่องนึงคือบางคนมาผมผมไม่ทราบว่าบางคนเขาจะมาทำเฉพาะลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ของผมมาทำทั้งหมดสามคนถ้าเอาลูกอย่างเดียวมาเนี่ยมันเป็นเหมือนแกนแกนหนึ่งซึ่งมันล้มได้นะคือเรายังไม่เรายังลังเลกับมันได้แต่พอมีมีของผมกับของแฟนผมเข้ามารวมกันเนี่ยมันเหมือนเรามองได้เห็นมีตัวเปรียบเทียบว่าเนี่ยมันตรงกับฉันนะเนี่ยมันตรงกับเธอนะและมันน่าจะตรงกับลูกเรานะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีเราเป็นตัวเปรียบเทียบไม่มีเหตุไม่มีเหตุผลอย่างที่เมื่อกี้ผมผมกล่าวอ้างไปนะฮะผมก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วลูกเราจะจะแน่วแน่ตามผล report ออกมาได้ไหมหรือว่า แน่วแน่ตามสิ่งที่เราเห็นเขาได้ไหมแต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันโฟกัสเข้ามาที่ถูกจุดนะอ๋อนะสิ่งที่เราทำเราเราไม่ได้บอกว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวชี้นำเราอย่างเดียวนะเรารู้สึกว่าเราเราเรานำเขามาถูกแล้วล่ะแต่ตัวนี้อย่างที่บอกอีกทีเขาเป็นตัว
อืม
ตอกย้ำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันถูก
ใช่เพราะว่าจุดเด่นของเราใน report เนี้ย เราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้รับการผลักดันมาตั้งแต่เด็ก
ได้รับโอกาส
ใช่เราได้รับการแบบรู้สึกว่ามันมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งรู้เร็วก็ยิ่งดีอะค่ะยิ่งรู้เร็วก็คือ
อืม ใช่ แล้วรู้ตอนนี้เราไปทำไหมครับไปเรียนเพิ่มไม่ไม่รู้ตอนนี้มันก็เท่าดีไหมครับ
คือถ้าเรารู้ตอนนี้นะคะก็ไม่สายนะคะไม่มันชีวิตคนมันไม่มีอะไรสายนะคะเพราะทุกวันมันก็เกิดขึ้นใหม่เหมือนเราเกิดขึ้นใหม่กันทุกวันนั่นแหละค่ะคราวนี้ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรนะคะแล้วมันตอกย้ำกับสิ่งที่มันเป็นศักยภาพเรานะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเบี่ยงเบนไปหาเองอะค่ะอย่างวันนี้ที่ทางคุณพ่อติ๊กเนี่ยทำอาชีพเรื่องเกี่ยวกับทำเพจทำอะไรเนี่ยนะคะเราอาจจะ
อืม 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 ครับ
ใช้หลักจิตวิทยามาโดยเราไม่รู้ตัว เราอาจจะเป็นคนที่มีจิตวิทยาในการที่จะทำงานแล้วทำสิ่งนั้นเนี่ยใช้สิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัว
อืม อ่า
ดูเป็นหลักการมากขึ้น นะคะก็สามารถทำได้ไม่ไม่สายไปละค่ะ
โอ้ครับ
นะคะ มีหลายๆคนเนี่ยที่ต้องเรียนหมอ
ครับ
เพราะทางบ้านกำหนดมาเป็นหมอ
อ่าอ่า
พอเรียนจบปุ๊บบอกเขาบอกกับครอบครัวเขาเลยว่าทำให้เสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้ขอเป็นนักดนตรี
โอ้
ไม่สายไปมีนะคะเด็กสาธิตเกษตรเนี่ยเอ่อเพื่อนของลูกเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยหรือเราเองเนี่ยเราทำสิ่งนี้อยู่เราก็เอาสิ่งที่เราโดดเด่นมามาปรับใช้เพราะเรารู้แล้วเนี่ยว่าอ๋อฉันเด่นเรื่องนี้
ก็ก็รู้สึกว่าอีกครึ่งชีวิตของเขามันคือการทำงาน ถ้าเขามีความสุข มันมันมันก็จะเป็นความสุขที่แท้จริง
แล้ววันนี้ร้อยแก้วได้อะไรจากการที่ร้อยแก้วมาทำในวันนี้บ้างบอกบอกบอกให้ทางพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานเขาฟัง
คือร้อยแก้วรู้แล้วค่ะว่าร้อยแก้วมีพรสวรรค์ด้านอะไรก็พอกลับไปที่บ้านร้อยแก้วจะพัฒนาค่ะ ให้ร้อยแก้วเก่งขึ้นโตขึ้นไปจะได้มีพรสวรรค์ค่ะ
มีความสุขด้วยไหม
มีความสุขค่ะ
หนูอยากหนูอยากให้ป๊าผลักดันกับแม่ผลักดันไปในทิศทางที่หนูอยากเรียนและมีความสุขโดยที่ไม่ฝืนใจหนูใช่ไหม
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
อืม
พอเราชอบแล้วก็จะมีความสุขเองค่ะ
ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าสมาคิด ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าสมาคิด สื่อการเรียนรู้รูปแบบใหม่ทำให้เรียน